ดอกยังงามครับ
แม่นครับ
มื้อนั้นเพิ่นสิไหม้แดดแน่แล้วครับผมแต่มื้อนี้ยอดงามครับ
พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดขนมเบิ่งก่อนครับผม
แม่นครับเฮ็ดแต่หลายขนมเหมือนกันครับผม
ครับขนมสั้นขนมเทียนครับ แห้งแล้วโลละพันครับผม
แม่นครับ
บางหม่องก็ซื้อ400ครับเพิ่นเอาไปขายต่อครับ
แม่นดอกงามเด้อครับทั้ง
แม่นครับ
พี่เห็นไหม ต้นเดียวนะครับแต่มันแตกครับ นี่ครับ คือจังเงานี่โอ้ยกำลังเริ่ม แตกช่อครับ
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องลงทุ่งนี่แหละครับผมวันนี้อยู่ข้างทางครับ
มากินหญ้าคือเก่าครับผม
หาเก่าครับพี่น้อง โอ้ยมึงนะครับ แดดใหม่เบิดครับ
หญ้านวลๆครับผม
เมนครับ
พี่น้องเพิ่นสั่งเสียไปเฮ็ดพันธุ์ครับผม ก็เลยสิเก็บยอด
นี่ครับ
ประมาณนี้ครับผมไปส่งให้เพิ่นครับ
ดอกกำลังงามก็มีครับกำลังออกครับ
แม่นครับ
ตัวไหนถือแดดโอ้ยแดดใหม่เบิดครับสองบ่าวเก็บครับผมดอกกำลังจุ้มๆเลยครับ มื้อนี้สองบ่าวก็กันไก่มันน้ำอยู่เด้อครับ แต่บ่ค่อยถนัดครับก็เลยเสียมือไปก่อน
แม่นครับ เก็บมือเร็วกว่าครับผม
แม่นครับเลือกเอาเด้อครับตัวใดแดดเพิ่นใหม่ก็บ่เอาครับ แต่ว่าหมองนี่ดอกงามกว่ามือนั่นอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยที่จุ่มนี่กำลังงาม
มีแต่ดงหญ้าครับผม
ครับ
บ่าวต้นสิกินหญ้าพี่น้องเบิ่งครับผม
ห่วย ทีนี้กินหญ้าได้หมด แต่มื้อนี้ดอกยังงามครับ
แม่นครับ
มื้อนั้นเพิ่นสิไหม้แดดแน่แล้วครับผมแต่มื้อนี้ยอดงามครับ ถือแดดแน่ยอดงามแน่ครับผมปนกันไปครับ
สองบ่าวก็บ่คิดว่าโลสิแพงปานนี้ครับผม
แม่นครับ มีคนถามสองบ่าวหลายหลายพากันไปเก็บอยู่ไสว่าซั่น
มีอยู่บ่บ่าว
มีว่าหั่นตอนไปเอากรรไกรอยู่ในบ้านนะ
บ่
น้องเอาบ้านเฮามีอยู่บ่ว่าซั่นมีอยู่ครับว่าซั่นผมไปเก็บอยู่ทงนะครับ
เพิ่นรับซื้อในเฟซเด้อครับผม
แม่นครับ
ลองค้นหาเบิ่งครับผม
แต่หลายคนว่าอุ้ยบ้านข่อยหลายหลายว่าซั่น
พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดขนมเบิ่งก่อนครับผม
แม่นครับเฮ็ดแต่หลายขนมเหมือนกันครับผม
ครับขนมสั้นขนมเทียนครับ
แม่นครับขนมเค้กก็เฮ็ดได้ครับ
แม่นครับ
มีคนบอกอยู่ว่าอุ้ยพี่เฮ็ดขนมเค้กกินแซ่บๆว่าซั่น
เพราะว่าหยังครับผมเพิ่นสิยืดอายุของแป้งได้ครับผม
แม่นครับ สรรพคุณของเพิ่นก็มีหลายครับ
ลองเบิ่งเด้อครับผมผู้ใดบ่ได้ลองครับผม
เอามือนี่เด็ดง่ายๆครับ
แม่น มาทางนี้งามเนาะ
แม่นช่วงนี้งามอยู่ ถึงสิมีแดดใหม่ไปแน่แต่ว่าขึ้นมาใหม่ก็งามครับนี่ ตัวขึ้นใหม่ก็มีขึ้นก้อนก็มีครับ
ครับ
ง่ายหน่อยมัน
เอาก้านดอก
นี่ครับ กะลิเอาน้ำดอกมันสิครับ
นี่ครับเพิ่นเก็บเอาแน่นี่ครับผม
นี่ครับช่อดอกมันได้หน่อยมั้งสิครับ
แห้งแล้วโลละ1,000ครับผม
นี่ครับอู้
บางหม่องก็ซื้อ400ครับเพิ่นเอาไปขายต่อครับ
แมน กว่าสิแห้งได้โอ้เป็นกระสอบครับ
เป็นกระสอบเลยครับแห้งแล้ว
จังสิได้โล ที่ละ จุ้มจุ้มดอกจุ้มจุ้มครับ ดอกงามเด้อครับท่าน
แม่นครับ
พี่เห็นไหมอุ้ย ต้นเดียวนะครับแต่มันแตกครับ
งามเนาะ
งาม นี่นะให้พี่ดอกมาเก็บเก็บมาซ้ำนี่แหละ นี่ครับ
ลักษณะมันครับผม พี่น้องก็สิสังเกตได้ง่ายๆครับ
อุ้ยหอม
แม่นครับ หอมคือซ่านี่ครับผม
<laughs> ดอกก็คือเด้ <laughs> เคยเห็นอยู่บ่
เอาไปต้ม
ต้มไก่
แม่น บ่แม่นซ่าคนละแบบ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อหย่อนชาทั้งเขาน่ะบ่
แม่นครับผม
บ่ เจ้าเคยเก็บบ่ชาทั้งเขา ดอกได้ดอกบ่ครับ เพราะคนถึงแดด
เก็บทั้งสองบาวไปยาวๆครับผมบางช็อตก็สิบ่ได้ถ่ายครับ
นี่ครับตัวใดบานรุ่นก็เอาครับ ต้นว่าเป็นดอกงามปีนี่ต้นนี่ครับ ที่จังเงานี่โอ้ยกำลังเริ่ม แตกช่อครับ กำลังบาน ช่วงเกี่ยวเขาออกไม่ไหมนะโอ้ยหลายครับ
กำลังงามครับซ้ำ
ซ้ำกำลังงาม พี่ยังเก็บพริกไว้ แตบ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 เลย
ทงเนี่ย ครับ ทุ่งนาก็มีมูลค่าครับผมทุกมื้อนี้
นี่ครับ งานเบิดเลยครับ
แต่ว่าส่วนมากก็โรยหลายเนาะว่าเนาะ
แม่
ก็ต้องย่างหาเลาะเบิ่งครับผม
นี่นะครับตัวใดเพิ่นเกิดรุ่นครับผม
ครับ
อันนี้เพิ่นเกิดก่อนโอ้ยแดดแห้งโอ้ยแดดแห้งแห้งครับ ได้ยินข่าวว่าทางเหนือกระตกก็ได้ครับฝน
ถ้าลุ้นเบิ่งครับผมว่าทางสองบ่าวสิตกยามใดครับ
แม่นครับ ดอกบานแดดก็กำลังบาน
เมื่อวานเก็บเห็ดครับมื้อนี้เก็บหญ้า
แม่น
มื้อเก็บหน่อไม้ครับ มื้อเก็บบักพริก <laughs> แพนไว้ให้ครับ ว่าสิเบิ่งอิหยัง
นี่กับเราเก็บพริกคนนี้นี่
เก็บอยู่ข้างทางด้วยครับได้ยินแต่เสียงรถมึนวันมึนวันอยู่ครับผม
อยู่ข้างทางไงเลยครับ
แม่นครับพี่น้องก็สิว่าสองบ่าวพากันเฮ็ดหยังน้อ สองคนพากันก้มเก็บหยังน้อเพิ่นว่า ในความคิดเพิ่นนี่
เก็บเงินครับเก็บเงิน
<laughs>
เอาทุกอย่างดีครับสองวาวนี่ อันใดว่าเฮ็ดได้เงินนี่เอาเบิดครับ โอ้ยงามเลย
เอาตัวใดก่อน
ไปข้างใต้ก่อน เรื่องที่เรากันแตกออกเนาะ
ช่วงนี้กำลังสิโรยเบิดแล้วครับผม
ครับ
ต้องรอปีหน้าเด้อครับบัด
นี่แต่ต้นหน่อยๆเพิ่นกำลังจะขึ้นมาครับแต่ก็ขึ้นมาก็คือสิบ่นี่ครับแดดแห้งๆใหม่เบิดครับ
แม่นครับ
นี่ใครอยู่นี่ต้นไม้เพิ่นหลายเพิ่นห่มครับ ปีหน้า ไหลเบิด
สองบ่าวบ่ได้ใส่กรรไกรตัดเด้อครับ สากก็เก็บเอาเยอะเลยครับผม
ตั้งใจสากก็มือเด็ดแบบนี้นะครับ
แม่นครับ
มันนี้บ่เหนียวครับผมเด็ดง่ายครับ
เอาคักเลยครับผม มื้อนี้งามแฮงครับ
นี่ครับหน้านี่งามครับ ดอกกำลังบานไม่ลาย อันนี้กำลังสีบานครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้ ดอกกำลังแตกช่อดอกครับนี่ นี่เป็นขึ้นรุ่นครับ
โอ้สองบ่าวยังอยู่ใกล้ๆครับหอมหอมครับ
นี่ครับ ให้อยู่ ธงเพิ่นเหนียวแห่งหอม
เก็บมันมือเลย <laughs> ไปถอนเอาได้หรือเปล่า
ก็เป็นเงินเป็นหกแต่ก็ว่าเป็นอย่างนี้ปีหน้ามันก็ขึ้นมาคือเก่านี่ แห่งเด็ดง่ายขึ้นดกขึ้นมาแน่น
เสียงรถแมคโครดังดังครับผม
แข่งท่าไส้
เพื่อสิเก็บได้โลนึงครับ
โอ้ย
เก็บอยู่เบิดมือ
กระต้านี่แห้งแล้วบ่ได้พอขีด อีดี
<laughs> แม่นครับผม เก็บไปแล้วครับเพิ่นเป็นยาแล้วก็ เก็บไปเก็บไป ผู้ใดดูเก็บ
เดี๋ยวมาคือเรื่องแนวนี้อันนางยุงสีตีเอามือละ3 ศอกก็ได้ ช่วงออกใหม่ๆดอกงามๆมันเนาะโอ้ยช่วงนั้นกับท่านหูครับ
แม่นครับข่าวเพิ่งมาเป็นใหม่ๆครับผม
นี่ ยังเก็บมวน
กล้องก็บ่อยากโฟกัสครับผม เพราะว่ายอดน้อยแฮง เป็นธงอยู่ครับผมหลายคัก
เนี่ยให้นี่หลายหลายครับผมหญ้าเต็มไปหมดเลยครับแต่มันถึงแดดใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวแนมจะโดดตีนะ
มื้อนี้สองบ่าวก็เอาตาเดียวพอเด้อครับผม
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องมันก็ สั่งบ่หลายปานใดครับผม มีแต่ต้นงามๆครับผมโอ้ย หอมครับทง มาทีละบาท2 บาทครับผม
มันขึ้นไม่เห็นก็งาม
เอามาเก็บเห็ดเอาโลด
เก็บมันก็เก็บพริกอีกนี่ เก็บพริกยังเดือนมาสุกเด้ อันนี้เก็บอย่างเดียว
ก็สิได้โลนึงครับบ่แม่นน้อยๆครับ
คันสดๆนี่เต็มตานี่ก็อาจจะได้โลอยู่ครับ ถ้าดอกสดนี่ แต่ว่ามีคนบอกว่า สองบาทดอกบ่เลยเอาแต่หากออกว่าซั่นเอาไปตากแล้วก็บดได้คือกันว่าซั่น
แม่นบ่
แม่น กำลังออกกันทางนี้ นี่แหละ เพราะว่าดอกมาสิเอาแต่หากออกว่าซั่นเอาไปตากเอาไปบดเอาเลยว่าซั่น
แม่นบ่
นี่เพิ่นวางสิเด้
แม่น
แม่น
ก็ได้คือกันเนาะ
ได้
แต่ว่า เพิ่นก็อยากได้เป็นดอกครับผม ถ้าเราเฮ็ดเองก็เอาเบิดก็ได้เนาะ
แม่น เอาได้เอาได้ครับ เพราะว่าน้ำมันนี่ก็หอมเหมือนกัน นะหอมมันไม่ใช่หอมกระดอกผมบอก
เก็บไปเรื่อยครับสองบ่าวครับผม
ยังบ่ได้เต็มก้นตาอยู่เก็บแต่น้ำดุน
ตกเป็นต้นขึ้นมาเลยครับผม
ครับ จังเด็ดง่ายครับ เพราะว่าขันเอาเด็ดแต่ดอกเดี๋ยวแดดมาแดดใหม่เบิดก็บ่ย่างคือเก่าครับ
เลือกเอาครับผม
เลือกเอาแต่ดอกกำลังจูมๆครับ
บางช็อตสองบ่าวก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อครับผม เก็บซอยกันให้มันเต็มไวๆครับผม
แม่นครับ มันต้นนี่ตัวของกระตาอยู่ครับ บ่ได้บอกอีกเหรียญเนี่ยครับนี่ว่านี่ตัวอยู่ เด็ดเอาเด็ดเอาครับ ข้าวเดียวครับตรงนี้แต่ว่าจะเครื่องตาครับ เปลี่ยนหน้าไหมครับ หน้านี่มีบ่ค่อยหลายครับผม มีห่างๆแต่กระต้นงามอยู่ครับ
งามอยู่ครับผม
นี่หน่อยยังอ่อนๆครับนี่เด็ดแบบนี้เลยครับ